สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยเอ่อเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเป็นกำลังวันของทางแอดนะคะ ทางช่องเนาะเอ่ออาจจะเข้านะคะ เข้าส่วนมากจะเข้าตัวเด่นนะคะ ทุกคนจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ลองพิจารณากันดูเด้อสำหรับสายหุ้นนะคะ จะมีตัวเด่นให้มีเลขชุดให้นะคะ แล้วก็จับสามตัวให้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมารับชมเอ้ยรับชมรับฟังความหมายความเฮงความปังของวันจันทร์นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ แอดขออนุญาตลงคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลงคลิปสรุปต่อเลยนะคะ คลิปสรุปต่อเลยเนาะ <laughs> ทำไม่นี่นะคะ เอามาดูกันนะคะ หวยดาวปกของเรานะคะ ก็หมานเฮงนะคะ มาทั้งเบิ้ลทั้งหามเลยนะคะ ทั้งเบิ้ลทั้งหามแล้วก็หกห้าตรงๆเลยนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ปังกันทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แอดก็ขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอ่อวันจันทร์ก็จะพาไปสอยดาวใหม่นะคะ ใครที่ชอบหุ้นดาวปกนะคะ ก็ติดตามไว้เด้อติดตามไว้ค่ะ อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ตัวเด่นของเราก็ห้าหกก็เด้งอีกแล้วนะคะ เด้งอีกแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาถือว่าปังปังมากๆเลยนะคะสำหรับแอดไม่เคยปังเท่านี้มาก่อนเลยนะคะ เอา เอ่อส่วนลาวเช้านะคะ เมื่อคืนนี้ก็เอ้ยเมื่อเช้านี้ก็เข้าเก้าหกเข้าศูนย์ห้านะคะ เก้าหกอ่ะเข้าลาวเอกอีกแล้วเนาะเก้าหกนะคะแปดสองสองไม่มีนะคะ อ่ะเสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็อาจจะพอไปวัดไปวาได้นะคะ อาจจะไม่ได้เข้าตลอดเนาะอันนี้สำหรับสายหุ้นนะคะสำหรับสายหุ้นมันมันก็ตัวเด่นเล่นได้ทั้งวันสามารถ สามารถดูได้เลยนะคะ ตัวเด่นแต่ว่ามันจะเข้าไหมนะคะ แต่ว่าเอ่อตัวเด่นของวันจันทร์นะคะ ทุกคนตัวเด่นของวันจันทร์ทำไมมันมาอย่างนั้นก็ไม่รู้นะคะ ตายแล้วไม่ใช่แอดไปสูงมันจะมาต่ำบททีนี้โอ้ตายไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสองจะเดินบททีนี้โอ้ยแอดนายกับหวย วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่ปราบเซียนทุกหวยเลยนะคะ วันจันทร์วันปราบเซียนเนาะ อ่ามารับชมความหมานความเฮงความปังของวันจันทร์กันนะคะ ลิ้นกับพันกันเลยค่ะหิวเข่าค่ะหิวเข่า แอดก็หลงวันที่ค่ะหลงลืมวันที่ขออภัยเนาะ โอ้ยเลขวันที่สวยจังเลยค่ะ เลขวันเลขวันที่นี่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใครมีทุนก็อย่าลืมติดไว้หวยลาวพัฒนาเริ่มสิเบิ่นอยู่ค่ะ มาดูนะคะลาวเช้าของเรานะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะลาวเช้าของวันที่สิบเอ็ดนะคะเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดค่ะทุกคน เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เอ่อเก้าหกศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแอดจับสามตัวได้นะคะ อันนี้คือสามตัวตามสูตรเลยนะคะเนี่ยถ้าไม่มีกลับหัวหรืออะไรมันจะตามอย่างนี้เลยค่ะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์แปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปดนะคะหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์แปด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดแปดอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเอ่อ ตัวนี้นะคะ ตัวเจาะแล้วก็สามตัวเห็นไหมคะ ถ้าตามสูตรเลยมันจะให้อย่างนี้ทุกคนแปดชุดนะคะ ถ้ามันกลับหัวให้เรียบร้อยเนาะ จะไม่มีหกไม่มีเก้ากลับหัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าแอดก็กลับหัวให้ทุกคนเองนี่แหละค่ะ ถ้าตามสูตรมันก็จะเรียบๆอย่างเงี้ยเลยนะคะ เวลาจับสามตัวนะคะ แต่ว่า ห่วย มันคือเป็นแนวนี้ค่ะ หวยสวยมากเลยนะคะ อู้พรุ่งนี้นะคะว่ามันมันสิมาสูตรเล่นทั้งวันบ่ค่ะหวยลาวพัฒนา แต่ว่าถือว่าเลขลงต่ำเลยนะคะ เลขลงต่ำเนาะหวยสวยงามพระรามแปดค่ะค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นกำลังวันพรุ่งนี้ก็ลองดูนะคะ ตัวเด่นน่ะไปดีค่ะ ตัวเด่นเข้าดีนะคะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ โอ้ยอยากจิ้มจริงเลยไม่รู้จะไปดูแนวทางที่ไหนวะสันก็ลองแวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เอ้าทำไมไม่มีดาวปกนะคะ ดาวปกแอดจะลงให้หลังตอนเย็นวันจันทร์นะคะ จะเป็นตอนเย็นวันจันทร์นะคะ ถ้าเป็นแนวทางดาวปกนะคะ แอดจะลงให้ตอนเย็นวันจันทร์นะคะ นี่แหละ ดูเป็นแนวทางกันไปค่ะ ทุกคนชอบก็ค่อยจัดเด้อวันจันทร์นะคะปราบเซียนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนที่สิบสองเนาะเอ้ยที่สิบเอ็ดหลงวันที่ค่ะ เด่นนะคะห้าหกเจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะห้าสองหกเก้าหนึ่งสามเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดห้าหกสามนะคะห้าสองเจ็ดห้าสองสามหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกสามหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองสามนะคะแอดฝันว่าฝรั่งนะคะ ทุกคนได้ไปอ่านอย่างฝันเห็นฝรั่งเนาะเหมือนแอดเข้าไปทำงานในผับในอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามีแต่ฝรั่งไม่มีคนไทยเลยนะคะ เล่นของนอกค่ะ ทุกคนเล่นของนอก <laughs> โอ้ยเหมือนเหมือนแอดเป็นคนทำกับข้าวหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละในฝันนะคะ เออจังใดจะไปเห็นบูบ่จักดูดปากบ่จักอันจื้อดื้อจื้อดื้อกันอยู่เนาะฝรั่งคือคล้ายๆคล้ายๆในผับนะคะ บางคนก็เต้นโชว์ถอดเสื้อถอดเสื้อในอะไรเขาก็ไม่อายเนาะเออเขาก็อ้วนๆอุ๊ยนมใหญ่มากนะคะ แต่ก็แบบก็ไม่น่าเกลียดนะคะทำไมแอดถึงมีความรู้สึกว่าไม่น่าเกลียดก็ไม่รู้นะคะป๊าดแล้วก็แอดก็ยืนเบิ่งค่ะ เขาเอาให้เบิ่งเนาะเขาเอ่อเขาจื้อดื้อจื้อดื้อกันให้ดูเนาะแอดก็ดูค่ะ ดูเขาอยู่กันเป็นคู่เลยนะคะ คู่ผู้ชายผู้หญิงนะคะ ทุกคน เออแอดก็ว่าเฮ้อสี่คักๆ <laughs> สี่คักๆทุกคน เอาเผื่อทุกคนชอบด้วยเอาไปแปลเอาเด้อเอาบางท่านอาจจะถามว่าแอดฝันอะไรแอดฝันอะไรว่าซั่นเอาแปลเอาจักสิมาหวยใดแล้วแอดก็บ่รู้ดอก กว่าจะถึงหวยไทยนะคะ ทุกคนถ้ากว่าจะถึงหวยไทยแอดฝันทุกวันค่ะทุกคนฝันทุกวัน เอาข้อยนอนหลายเนาะข้อยนอนหลายข้อยก็ฝันหลายบาดนี้ แล้วฝันคุมื้อเอาโลดบาดนี้ตายบ่ เอฟ ซี ว่าจักสิเอาฝันใดเนี่ยก็ฝันเห็นนมนี่ตั่วจั่งหมานฝันเห็นนมฝันเห็นคนจื้อดื้อจื้อดื้อกันโอ๊ยแต่ว่าแอดหั้นบ่เห็นบักอันบักอร่อยเขาเจ้าค่ะแอดก็จ้องจ้องอยู่โอ้มันคือนานให้เห็นแท้มันบ่เห็นเนาะมันคาแต่จูบกันอยู่ค่ะจูบกันอยู่คือหนังฝรั่งนี่แหมหนังฝรั่งเนาะเขาจูบแต่กันอยู่หั้นล่ะสิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดจูบแต่กันอยู่หั้นล่ะ <laughs> เอา <laughs> แต่อยากหัวอีหลีเด้ บ่แม่นเว้าถึงอันเรื่องสุขศึกษาหลายแท้บ่ว่าซั่นน่ะ แต่อยากหัวอีหลีค่ะ จื้อดื๋ยจื้อดื๋ยกันค่ะ ฝัน ฝันลามกจกกระเปียดค่ะ เอามันก็บ่ลามก มันก็ไม่น่าเกลียดนะคะทุกคน มันเหมือนแบบ เออ มันเขากินเหล้าเขาเมาเขาก็ธรรมดาเนาะ แค่เขาจับกันเป็นคู่เป็นคู่ไผคู่มันค่ะ บ่มีแบบสวิงเด้ บ่มีแบบสวิงค่ะ เป็นคู่ใครคู่มัน บางคนก็อยู่คนเดียวก็แก้นะคะ แก้ แก้แค่ข้างบนนะคะ แก้ถอดเสื้อในนะคะ ปกติเขาก็ใส่เหมือนสายเดี่ยวเสื้อในอยู่แล้วนะคะทุกคน เออ เขาก็ถอด เขาก็แกว่งเต้นเนาะในผับ ในผับนั่นแหละค่ะ แต่ว่าผับที่ไหนไม่รู้มีแต่ฝรั่งนะคะ อืม แอดพาไปเบิ่งของนอกค่ะ บ่เห็นค่ะ บ่เห็นบักอร่อย บ่เห็นหยัง เห็นแต่นมบักกะโตนยายป้าน่ะ ยายป้าน่ะขึ้นเก้าอี้เต้นเนาะ ขึ้นเก้าอี้เต้นหันหน้ามาหาแอดก็เต้นบ่สนใจเนาะ โอ้ย นมเรา โอ้ย ใหญ่คักค่ะ โอ้ย แต่นมเขาสวยนะคะทุกคน เต่งตึงเป็นก้อนเป็นบล็อกอยู่ แต่เขา ฝรั่งเขาบ่ได้ทำดอกเนาะนมเนาะ ใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่อวบๆอ้วนๆหน่อยนะคะ โอ้ย แอดละนึกว่าของเพิ่นสิยานเด้ เพิ่นละบ่ยานแหม นมเพิ่นละงามคักค่ะ บล็อกเลย แอดก็ โอ้ย แฮ่งเขาเจ้าแฮ่งขาวๆแล้วตัวแดงๆ เวลากินเหล้าเขาจะตัวแดงๆเนาะ แอดก็เบิ่งเบิ่ง เขาก็จูบปากกัน เขาก็จื้อดื๋ยจื้อดื๋ยจื้อดื๋ยกัน แอดก็ว้า เขาบ่อายเลย เอ้า เฮ็ดจั่งใดน้อ แอดที่ตอนแรกเนี่ยแอดแอบนะคะ แอดแอบดูนะคะ เอาไปเอามาเขาบ่อาย แอดก็เลยเบิ่ง ยืนเบิ่งเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ฝันเนาะ แต่อยากหัวค่ะ ฝันจื้อดื๋ยจื้อดื๋ยกัน เนี่ยแหละค่ะ มาเว้าเผื่อมักค่ะ เผื่อมัก จื้อดื๋ยจื้อดื๋ยก็สิสี่ตัวเนาะ เอาเผื่อใครชอบนะคะ แปลเอาไปหวยอื่นเนาะ นี่ห้าสี่ก็สวยแต่ไปเต้าไปหวยลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ